เหมาหอยอยู่นี่เอง
คุยกับแม่ค้าขาย
<laughs> มาเหมาหอย
ครับ
<laughs> วันนี้ไม่มีผักกูด
วันนี้แม่ค้าขายหอย
แม่ค้าขายหอยค่ะวัน
วันนี้แม่ค้าขายหอย
แต่ไม่ใช่หอยจูบ เป็นหอย
หอย
<laughs> เป็น
เชอรี่
เชอรี่
หอยอะไร
แต่ชื่อน่ารักนะหอยเชอรี่
เชอรี่
หอยเชอรี่เอาไปเลี้ยงไปปล่อยไปตัวปล่อยลงหอยลงหองเพิ่นว่าลงหอลงทองก็ได้
ลงทองก็ได้
โอ้ไปปล่อยลงหวยลงห้องลงทองก็ได้
เห็นไหม คนทำบุญร่วมกันอ่ะ มันก็ต้องมาเจอกันอีก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> ครูหลอดเสียงคำทำบุญร่วมกันกับ
ใช่ใช่
แม่ค้าขายผักกูด
เพราะว่าเพิ่นไปกินผักกูดแล้วหล่อ
ก็เลยมาเจอกันอีก
หล่อขึ้นค่ะวันหลังจะเก็บมาขายให้ใหม่
<laughs>
เดี๋ยวมาเด้อ
<laughs> จ้า
กินหอยนี่ยิ่งจะรออีกกว่าอีก2 เท่า
กินหอยแรงดี
<laughs>
จ้ากี่ขวดพี่
กินหอยแรงดี
นี่ครับวันนี้มีหอยจากภูเหล็กไฟ
วันนี้
หอยจากภูเหล็กไฟค่
หอย นี่แหละจาก
ครับหน่อไม้ก็จาก
ะ
ห้วยบุง
ภูเหล็กไฟ
จากภูเหล็กไฟค่ะทำอะไรก็
ครับ
กล้วยมาจากภูเหล็กไฟ
อร่อย
กล้วยก็จากภู
จ้า
กล้วยก็ภูเหล็กไฟ
เหล็กไฟ ครับ
ถูก3 ปี 5 ปี จ้าเจ้า